สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ไปรษณีย์แล้วนะครับผมมาส่งพระมาดูว่านะครับผมมาส่งพระอะไรบ้างมีทั้งพระเหรียญและประกันพระแท้ตลอดชีพทุกรายการและก็เป็นพระวัดดวงก็มีนะครับพระสมเด็จพระไม่รู้ที่เครื่องรางก็คือวัดดวงครับมาดูก่อนนะครับว่ามีรายการไหนบ้างนะครับท่านผู้ชมนะ ผมอัดอยู่ในรถแหละครับเพราะว่าสตูดิโอเคลื่อนที่นี่จะปลอดภัยนะท่านผู้ชมถ้าอัดทางนอกเดี๋ยวคนก็มาถามเอ๊ะทำอะไรอยู่ครับทำอะไรอยู่ครับขัดจังหวะผมท่านผู้ชม สมัยก่อนนี่ก็เคยอัดข้างนอกทีนี้ก็ คนมาดูคนมามุงดูทีนี้ก็เสียจังหวะเราเนาะเวลาเราพูดเนาะท่านผู้ชมเนาะเอามาดูกันนะครับว่าผมได้อะไรบ้างนะ นะครับ รายการนี้นะครับ เขาเรียกว่านะครับเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับในวัดท้ายน้ำนะครับด้านหน้าจะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับพิจิตรนะครับแล้วก็หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับนี่นครสวรรค์นะครับ เห็นไหมครับจะเป็น ตามประวัตินี้เขาเล่นเป็นปี2526ครับนี่ครับวัดท้ายน้ำนะครับท่านผู้ชมยอดนิยมนะครับ แบบนี้เขาเรียกว่าบล็อกนิยมนะครับ เดี๋ยวค่อยมาลงรายละเอียดอีกรอบนึงครับบล็อกนี้คือบล็อกน้ำกวางตาขีดนะครับผมก็เพิ่งได้เหรียญแรกก็แท้เลยนะครับท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันรายการนี้ไปอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับกาฬสินธุ์นะ ต่อไปก็จะเป็นเหรียญนี้ รายการนี้ก็จะเป็น พระพุทธ มหามณีรัตน ปฏิมากร นี่ครับตอนแรกผมก็ไม่ทราบนะชื่อยาวๆนี่คือพูดง่ายๆให้เข้าใจคือเป็นเหรียญพระแก้วมรกตแหละครับนี่ครับอันนี้ปั๊มอยู่ที่ออสเตรเลียนะครับโรงงานเพิร์สนะนี่ยอดนิยมนะครับแบบนี้มีหลวงพ่อคุณวัดบ้านไร่ปลุกเสกหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะครับหลวงพ่ออุตมะนะครับแล้วก็พระเกจิชื่อดังมาเยอะนะครับ3 กว่าๆนะเห็นไหมเนี่ย3 กว่าๆนะครับไปอยู่ที่กาฬสินธุ์นะครับแท้ดูง่ายเลยนะครับ รายการต่อไปก็จะเป็นเครื่องรางนะครับ นี่เครื่องรางก็ เป็นไม้ข้างในเป็นไม้นะครับไม่ทราบว่าเป็นอะไรนะท่านผู้ชม ก็แกะคล้ายๆแบบพระพุทธแหละครับนั่งแต่ว่าไม่ทราบเกจินะ ก็คือวัดดวงกันอยู่แล้วแบบนี้นะครับซื้อขายแบบวัดดวงนะครับ ไปอยู่กาฬสินธุ์ครับ โอ้พาไม่หวานไม่ไหวทั้งปิดบ้างซื้อบ้างนะครับท่านผู้ชมเยอะแยะมากมายส่วนรายการนี้กิ่งครับ เมื่อคืนนี้เขาซื้อมาจากตลาดนัดครับยังไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนเลยตั้งแต่เมื่อคืนนะก็ดิวมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับนี่ครับ ก็นะครับพระเครื่องไม่มีราคากลางนะครับสุดแล้วแต่ว่านะครับใครเห็นคุณค่าก่อนนะครับ รายการนี้ไปอยู่กับท่านนายกที่บุรีรัมย์นะครับเมื่อวานผมซื้อมามืดๆก็นะครับปล่อยคลิปออกไปพอปล่อยคลิปออกไปเสร็จก็ท่านนายกก็ติดต่อมาผมก็แจ้งราคาไปก็เบาหวิวเลยนะก็ต้องกะเคียนๆเนาะท่านผู้ชมเนาะกะเอาท่านผู้ชมนะรายการต่อไปครับ เหรียญนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเงิน นะครับ หลวงพ่อเดิมแล้วก็มี1 บาทนะครับเห็นไหมครับเมื่อกี้คล้ายๆกับเหรียญนี้เห็นไหมด้านหนึ่งจะเป็นหลวงพ่อเงินอีกด้านหนึ่งจะเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับตามประวัติรุ่นนี้เท่าที่ผมเห็นนะจริงเท็จประการใดท่านไปดูอีกรอบหนึ่งนะครับผมเห็นนี่ก็คือเขาเล่นเป็นน่าจะเป็นวัดท้ายน้ำนะครับน่าจะเป็นวัดท้ายน้ำ252ไปปลายอ่ะนะ2528อะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าเป็นเหรียญนะครับเป็นเหรียญแท้นะครับแบบนี้เลยนะครับ ลักษณะชุบนิกเกิลถึงยุคแน่นอนครับแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับเป็นด้านหน้าจะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับนี่ครับคล้ายๆพูดง่ายๆว่าคล้ายๆเหรียญขวัญถุงอ่ะท่านผู้ชมแล้วก็ด้านหลังจะเป็นหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะเห็นไหมครับคล้ายๆกันเลยอ่ะอริยบทแบบเดียวกันก็คือหมายความว่าด้านหน้าจะเป็นหลวงพ่อเงินด้านหลังจะเป็นหลวงพ่อเดิมเนี่ยวัดท้ายน้ำนะครับอันนั้น นี่แบบนี้เลยนะครับเนี่ยดูขอบตัดครับแท้เบสิกเลยแบบนี้นะครับนี่สั่งก๋วยเตี๋ยวรอได้เลยนะถ้าเห็นขอบตัดลักษณะเป็นร่องแบบนี้โอกาสแท้ 99% นะครับที่เหลือก็ไปดูอีกรอบหนึ่งนะรายการนี้ไปอยู่กับท่านนายกนะครับไม่มีราคากลางนะบางที่เปิดเป็นพันนะท่านผู้ชมบางที่ก็ราคาหลักร้อยสุดแล้วแต่ใครจะเห็นคุณค่าก่อนนะครับเห็นก่อนก็เจ็บก่อนนะท่านผู้ชมเราต้องกะเกณฑ์นะครับพุทธคุณไม่เป็นสองรองใครนะครับ ส่วนรายการนี้นะครับ เป็นเหรียญนะครับนี่ลักษณะนี้เลย2516นะสร้างมาหลายรุ่นนะครับ16 19 21 22นี่ครับ แบบนี้หายากนะครับพญาพิชัยดาบหักครับ ชุบนิกเกิลมานะครับแบบนี้2516ชั่วโมงนี้สายเหนียวออกดีท่านผู้ชมดู เห็นไหมครับนี่ขอบตัดประมาณนี้เลยขอบตัดพระแท้จะเป็นประมาณนี้แหละครับตัดต้องฉีกๆแบบนี้นะอัปปากาชุบนิกเกิลนะครับแบบนี้นะไปอยู่กับลูกค้าประจำผมที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นี่รายการนี้นะครับ ส่วนรายการนี้ก็พระแก้วมรกตที่ผมบอกไปเมื่อกี้นี่ราคานี่แล้วแต่ว่านะครับจังหวะการออกพระจังหวะลูกค้าจะสู้ราคาเท่าไหร่นะอันนี้ผมแจ้งลูกค้าไปก็ปิดเลยนะครับบางคนก็เปิดเป็นพันนะท่านผู้ชมนะ แล้วแต่เราจะเปิดอันนี้สร้างที่ออสเตรเลียนะเนี่ยเห็นไหมครับ จะเป็นลักษณะนี้แท้ดูง่ายนะครับ โรงงานออสเตรเลียจะเป็นโรงงานลักษณะทำเหรียญกระสาบแล้วก็เหรียญที่เรียบร้อยนะครับเขาจะปั๊มงานเรียบร้อยดีแล้วก็เนื้อทองแดงลักษณะนี้ที่เอามาทำเป็นทองแดงนอกเนี่ยนะเอาว่า 100% เลยนะท่านผู้ชมนะเห็นไหมครับออสเตรเลียอ่ะต่อไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็นรายการนี้ รายการนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อลังหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับนี่ครับ นะครับอันนี้หลวงพ่ออีนะครับ น่าจะเป็น ลูกศิษย์กับอาจารย์ไหมท่านผู้ชมนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เท่าที่ผมจำได้ก็คือพระอุปัชฌาย์หลวงพ่อลังนี่น่าจะเป็นหลวงพ่ออีวัดสัตหีบด้วย นะครับสังขารสรีระสังขารหลวงพ่อลังเขาว่าไม่ ว่ากันว่าสรีระสังขารหลวงพ่อลังนี่ไม่เน่าเปื่อยนะท่านผู้ชมนะจริงเท็จประการไหนท่านไปดูอีกรอบหนึ่งนะครับไปย้อนดูนะครับ สืบสายวิชามาจากหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับแบบนี้นะตัวเลขที่ให้ไปนี่เบาหวิวเลยนะครับเอาว่าพุทธคุณไม่เป็นสองรองใครแน่นอนครับแบบนี้รายการต่อไปเป็นเหรียญกลมนะครับเป็นเหรียญหายห่วงนะครับหลวงปู่ทิมวัดพระขาวครับเขาเรียกว่าเหรียญกลมตะเพียนคู่เห็นไหมครับปลาตะเพียนก็คือบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์นะครับที่ไหนมีน้ำที่นั่นมีปลาที่ไหนมีปลาที่นั่นมีความอุดมสมบูรณ์อยู่เย็นเป็นสุขหลังยันดวงเห็นไหมครับ นี่ครับผมจำไม่ได้ว่าชื่อยันอะไรนะลักษณะนี้เห็นหลายเกจิแล้วนะครับสร้างอุโบสถวัดพานนก2550นะครับ จังหวัดอยุธยานะครับแบบนี้ก็ไปอยู่กับลูกค้าประจำผมที่จังหวัดนะครับกาฬสินธุ์นะครับ รายการต่อไปครับเป็นรายการนี้นะครับ นี่ครับเนื้อหาแบบนี้เลยท่านผู้ชมเก่ามากนะท่านผู้ชมนะ แบบนี้ก็ไปอยู่กับลูกค้าประจำผมนะครับที่จังหวัดนะครับกาฬสินธุ์ครับท่านผู้ชมนะครับ รายการนี้เก่าจริงๆท่านผู้ชมดูครับนี่เห็นไหมครับผมไปไวๆหน่อยนะเดี๋ยวเวลาจะไม่พอนะครับนี่รายการนี้ไปอยู่กาฬสินธุ์นะครับว่ากันว่าพระเกจิชื่อดังปลุกเสกเยอะนะ รายการต่อไปก็จะเป็นรายการนี้รายการนี้ไปอยู่กับลูกค้าผมน่าจะเป็นกรุงเทพนะครับ นี่ผมค้นให้นะครับ รายการนี้ก็ไปอยู่กับลูกค้าผมที่กรุงเทพมหานครครับแท้ดูง่ายครับมวลสารข้าวก้นบาทอนาคตสดใสเหลือเกินครับหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับหายากนะครับนี่เนื้อผงนี่นะเหมือนมีชีวิตนะครับ ส่วนรายการนี้ผมหานี่พลิกแผ่นดินหาตั้งแต่เมื่อวานเนี่ย นะครับ ผมกลัวจะเกิดการเข้าใจผิดกันนะครับท่านผู้ชมนี่ผมหาตั้งแต่เมื่อวาน 3-4 ชั่วโมงอ่ะจริงผมจะมาส่งพระชุดนี้เนี่ยตั้งแต่วันอาทิตย์แล้วนะท่านผู้ชมนะแต่ก็เลทมาก็เป็นวันจันทร์หลังจากมาส่งนักเรียนนะก็มาส่งให้ตรงปกแน่นอน1,000,000%นะครับนี่ก็เห็นแล้วนะครับท่านผู้ชมส่วนรายการนี้ก็วัดดวงแน่นอนครับไปอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับเป็นคู่กันมาแบบนี้เลยยังไม่ทราบที่ว่าเป็นที่ไหนนะครับนี่ซื้อมาเมื่อวานค่ำๆมืดๆนะครับก็ออกให้ไปในราคาที่เบาหวิวครับถ้าวัดดวงเนี่ยนะท่านผู้ชมนะส่วนรายการนี้ก็เป็นลักษณะไม้แกะนะครับไม้แกะไปอยู่กาฬสินธุ์นะครับ หิ่งๆแบบนี้เลยครับท่านผู้ชมนะโอเคนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนคอมเมนต์อย่างสุภาพนะครับกราบคารวะทุกท่านครับ